สวัสดีท่านผู้ฟัง สำหรับวันนี้ พูดเรื่อง เวทมนต์คาถา เวทมนต์คาถาเป็นความรู้หรือศาสตร์แขนงหนึ่ง ซึ่งเรียกกันว่าไสยศาสตร์ ในบรรดาศาสตร์ทั้งหมดมีหลายวิธี คือในบรรดาศาสตร์ทั้งหลายมีวิทยาศาสตร์เป็นต้น เป็นศาสตร์ที่ลึกลับน่าอัศจรรย์ ยากแก่การพิสูจน์ข้อเท็จจริง เพราะเป็นเรื่องของจิต เป็นนามธรรม บุคคลสัมผัสไม่ได้ แต่ถึงกระนั้นก็ไม่เป็นของที่จะเหลือวิสัยของมนุษย์ที่จะศึกษาค้นคว้าได้ ถ้าตั้งใจและสนใจจริง ข้อแรกต้องปลูกฝังเรื่องความเชื่อ ความศรัทธา ความเลื่อมใส สิ่งนี้จะศึกษาเสียก่อน แล้วจะพยายามทำใจให้แน่วแน่ เป็นสมาธิ จึงเริ่มศึกษามนต์คาถาบทต่างๆ ด้วยความไม่ประมาท ท่านจะประสบผลสำเร็จ พระคาถาบทเดียวกัน หรือพระเครื่ององค์เดียวกัน คนหนึ่งเอาไปใช้ขลัง อีกคนหนึ่งเอาไปใช้ไม่ได้ผล ที่เป็นเช่นนี้เพราะเหตุใด เพราะจิตใจของเขามั่นแน่วแน่ไม่เท่ากัน สำหรับเรื่องคาถา คือความเชื่อ ความศรัทธาเท่านั้นที่จะใช้ได้ผล คนสมัยใหม่บางคน พอได้ยินคำว่าคาถาแล้ว จะรู้สึกว่าเป็นเรื่องเหลวไหล ไร้สาระ หรือตลกขบขันไปเลยทีเดียว เพราะเขาไม่เคยลองใช้พระคาถาให้เป็นประโยชน์ หรือไม่เช่นนั้น พระคาถานั้น โดยมากจะย่อมาจากหัวใจหรืออักษรของสูตรแต่ละสูตร เพื่อให้จำง่าย เช่น หัวใจอิติปิโส อิสวาสุ สุสวาอิ อิย่อมาจากอิติปิโส สวาย่อมาจากสวากขาโต สุย่อมาจากสุปฏิปันโน หรือหัวใจปฏิสังขาโยว่า จิปิเสขิ จิย่อมาจากจีวรัง ปิย่อมาจากปิณฑปาตัง เสย่อมาจากเสนาสนัง คิย่อมาจากคิลานะเภสัชชัง เป็นต้น พระภิกษุสงฆ์ที่ท่านทำน้ำมนต์หรือเจิมวัตถุสิ่งของต่างๆ ท่านก็ใช้พระคาถาทั้งนั้น แต่ละองค์ท่านก็ใช้บทที่ท่านนับถือว่า จะใช้ได้ขลัง ซึ่งท่านเลือกเฟ้นมาจากสูตรต่างๆ นั่นเอง แม้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งทรงปฏิวัติความเชื่อของมนุษย์ ให้เลิกเชื่ออำนาจผีสางเทวดา เลิกถือพระเจ้าเบื้องบน ให้เชื่อแต่เรื่องบุญกรรม และการกระทำความชั่วของตน ให้ถือว่าผลทุกอย่างย่อมมาจากเหตุ ผลดีมาจากเหตุการทำความดี ผลชั่วมาจากเหตุที่ทำความชั่ว เช่นนี้ก็ยังไม่สามารถละทิ้งเรื่องมนต์คาถาได้ ดังมีเรื่องเล่าอยู่ในพระพุทธประวัติว่า พระพุทธเจ้าทรงถือมนต์หนึ่งชื่อว่า โพชฌังคปริตร เป็นมนต์ที่ทำให้หายโรคภัยไข้เจ็บได้ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับโพชฌังคปริตรไว้ถึงสามครั้งว่า ครั้งที่หนึ่ง พระมหากัสสปะ สาวกผู้ใหญ่องค์หนึ่ง อาพาธหนัก ที่ถ้ำ พระพุทธเจ้าเสด็จไปเยี่ยม ถามว่ามีอาการเจ็บป่วยมากเหรอ พระมหากัสสปะกราบทูลว่าอาการเจ็บป่วยมาก จนรู้สึกว่าร่างกายไม่สามารถจะทนต่อไปได้ พระพุทธเจ้าทรงสวดโพชฌังคปริตร ซึ่งมีข้อความดังต่อไปนี้ Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā.
ความในบทนี้มีว่า องค์แห่งการศัตรูนั้นมีอยู่เจ็ดอย่างคือ หนึ่ง สติ ความระลึกได้ สอง ธรรมวิจยะ การคิดค้นธรรม สาม วิริยะ คือความเพียร สี่ ปีติ ความอิ่มใจ ห้า ปัสสิทธิ ความตั้งใจแน่วแน่ หก สมาธิ ความตั้งใจมั่น เจ็ด อุเบกขา ความวางเฉย รวมเป็นเจ็ดประการ ซึ่งนักปราชญ์ได้ทำให้เกิดมีมากขึ้นมากมายแล้ว ก็เป็นหนทางที่ตรัสรู้และบรรลุถึงพระนิพพาน ความมีอยู่เท่านั้น ไม่ได้เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บอะไร แต่ในพุทธประวัติกล่าวว่า เมื่อพระพุทธเจ้าแสดงโพชฌังคปริตรให้พระมหากัสสปะพึงฟังท่านก็หายป่วย สำหรับครั้งที่สองคือ พระโมคคัลลานะ อัครสาวกผู้เลิศด้วยฤทธิ์ อาพาธหนักอยู่ที่เขาคิชฌกูฏ พระพุทธเจ้าเสด็จไปเยี่ยม และให้ความว่าป่วยหนักมาก จึงได้แสดงโพชฌังคปริตรประทานแก่พระโมคคัลลานะ อย่างเดียวกับที่ประทานแก่พระมหากัสสปะ พระโมคคัลลานะก็หายป่วยเช่นกัน ส่วนครั้งที่สาม พระพุทธเจ้าประชวรเอง และประชวรหนักอยู่ในเวฬุวันมหาวิหาร รับสั่งเรียกสาวกองค์หนึ่ง ชื่อว่าพระจุนทะ ให้มาสวดโพชฌังคปริตรให้ทรงสดับ ตามเรื่องในพุทธประวัติว่าหายประชวรเช่นกัน ท่านทุกท่านก็คงจะเห็นแล้วว่า สำหรับเรื่องเวทมนต์คาถา เป็นศาสตร์ที่ไม่ใช่ศาสตร์ที่เหลวไหล ไร้สาระ ควรค่าแก่การศึกษาอย่างยิ่ง จึงได้เชิญพระคาถาต่างๆ มาเล่าให้ฟัง เพื่อท่านผู้สนใจจะได้ประโยชน์บ้าง พอสมควร สำหรับคาถาอาราธนาพระเครื่อง คาถามีดังนี้ Buddhaṃ ārādhanānaṃ, dhammaṃ ārādhanānaṃ, saṅghaṃ ārādhanānaṃ, Buddhaṃ pasiddhi me, dhammaṃ pasiddhi me, saṅghaṃ pasiddhi me. ใช้ภาวนา ใช้ภาวนาเมื่อจะหยิบพระเครื่องขึ้นแขวนคอทุกครั้ง อย่าเอาพระเครื่องแขวนคอโดยไม่ได้อาราธนาเป็นอันขาด เพราะมิฉะนั้นพระที่ขลังศักดิ์สิทธิ์จะหายความขลังไป ก็เป็นเช่นนั้น นี่คือคาถาสำหรับอาราธนาพระเครื่อง สำหรับคาถาก็มีหลายอย่างหลายคาถา จะมีอีกคาถาบทหนึ่ง สำหรับเป็นคาถา พระคาถาพระเจ้า 16 พระองค์ ก็มีว่าดังนี้ นะมะนะอะ กอ นะกอ นะมะนะอะ นอกอนะกะ กออ นออะ นะอะกะอัง อุมิอะมิ มะหิสุตัง สุนะพุทธัง อสุนะอะ พระคาถาบทนี้ใช้ภาวนา เมื่อลงอักขระตะกรุด หรือผ้ายันต์กันภูตผีปีศาจดีนักแล สำหรับพระคาถาป้องกันตัว ก็คือ Khasesi khasesi kiṅkaraṇā khasesi ahaṃ pitaṃ jānāmi jānāmi. พระคาถาบทนี้ใช้ภาวนาป้องกันตัวได้ทุกโอกาส ป้องกันผู้คิดประทุษร้ายดีนักแล สำหรับพระคาถาใช้พระสมเด็จ พระคาถาว่าดังนี้ Puttakāmo labhe puttaṃ, dhanakāmo labhe dhanaṃ, atthi kāye kāyadevānaṃ devānaṃ piyataṃ sutvā. Puttakāmo labhe puttaṃ, dhanakāmo labhe dhanaṃ, atthi kāye kāyadevānaṃ piyataṃ sutvā. นี่คือคาถาใช้พระสมเด็จ สำหรับพระคาถามหานิยม Na mettā ca mahārājā, amettā ca mahārājā, umettā ca mahārājā, sabbasenehā ca pūjitā, sabbadukkhaṃ ca mahālābhaṃ, rājākodhaṃ vinassanti, dhanākodhaṃ vinassanti, sabbakodhaṃ vinassanti. คาถาบทนี้หากภาวนาได้เสมอ เมื่อไปยังแห่งหนตำบลใดจะมีคนรักใคร่เมตตาดีนักแล พระคาถาสิวลี Sīvalī ca mahāthero devatānarapūjito, soraho paccayādimhi. Sīvalī ca mahāthero yakkhā devābhipūjito, soraho paccayādimhi. Ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī therassa etaṃ guṇaṃ savattilābhaṃ bhavantu me. คาถาบทนี้ใช้ภาวนาก่อนจะเดินทางไปค้าขาย หรือภาวนาก่อนล้างหน้าตอนเช้าทุกวัน ลาภสักการะเงินทองจะไหลมาหา ซื้อง่ายขายคล่องดีนักแล สำหรับหัวใจพาหุง พามานาอุกะสะนะทุ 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 ใช้ภาวนาทุกวัน วันละ 108 ครั้ง จะประสบแต่ลาภยศสุขสรรเสริญตลอดกาลเป็นนิจแล สำหรับพระคาถาหัวใจ 108 Namo buddhāya na ma bha dha ca bha ka sa. Namo buddhāya na ma bha dha ca bha ka sa. Namo buddhāya na ma bha dha ca bha ka sa. พระคาถาบทนี้ใช้ได้ทุกอย่าง เมื่อจะภาวนาพระคาถาบทใด ให้ว่าบทนี้แทรกลงไปได้ด้วยเสมอ จะช่วยให้ความขลังความศักดิ์สิทธิ์ได้ยิ่งขึ้น สำหรับพระคาถา Sakkatvā. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. พระคาถาบทนี้มีคุณภาพยิ่งนัก สามารถภาวนารักษาโรคภัยสารพัด ก่อนที่จะได้รับประทานยา หรือทายา สูนฝีรดน้ำมนต์ ใช้ภาวนาพระคาถาบทนี้ก่อนเสมอ แล้วจึงภาวนาพระคาถาบทอื่นตาม จะประสิทธิ์ดีนักแล คำนมัสการพระแก้วมรกต Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhamahāmaṇī ratanapaṭimākaraṃ namāmihaṃ. ให้ว่าสามหน แล้วก็น้อมถึงพระพุทธมหารัตนมณีปฏิมากรด้วยกายวาจาและใจ ทุกอย่างก็จะดีนักแล สำหรับคาถาผู้ประจำในวันเกิด ในการขอโชคขอลาภใน 7 วัน พระคาถาบูชาขอลาภใน 7 วันต่างๆ คือ Simhalī ca mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati therassānubhāvena sadā honti piyaṃ mama. และสำหรับวันอาทิตย์ให้ภาวนาเจ็ดจบ สำหรับวันจันทร์ให้ภาวนาเจ็ดจบ วันจันทร์ว่าดังนี้ Yaṃ yaṃ puriso vā itthī vā dūrehi vā samīpehi vā therassānubhāvena sadā honti piyaṃ mama. วันจันทร์ให้ภาวนา 15 จบ วันอังคาร Simhalī ca mahāthero soraho paccayādimhi seyyathālābho mahālābho sabbalābhā bhavantu sabbadā. วันอังคารให้ภาวนาแปดจบ วันพุธ Tiṭṭhitha bhave rājā piyā ca karatu me ye savatti nirantaraṃ sabbasukhāvahā. วันพุธให้ภาวนา 17 จบ Simhalī ca mahāthero yakkhā devā pūjito soraho paccayādimhi ahaṃ vandāmi sabbadā. วันพฤหัสให้ภาวนา 15 จบ วันศุกร์ Simhalī ca mahāthero devatā narapūjito soraho paccayādimhi mahālābhaṃ karontu me.
Lābhena uttamo hoti, sabbalābha bhavantu sabbadā. วันศุกร์ให้ภาวนา 21 จบ วันเสาร์ Simhalī ca mahānāmaṃ, indrabrahmā ca mahāpūjitaṃ, sabbalābhaṃ pasiddhi me. Therasānubhāvena sadā sukhī piyaṃ mama. วันเสาร์ให้ภาวนา 10 จบ ให้ทำทั้ง 7 วันเถิด จะเกิดลาภสักการะดีนักแล ถ้าบูชาทุกวันจะทำให้เป็นศรีแก่ตัว ไป ณ ที่ใดจะมีคนนิยมชมชอบ รักใคร่ชอบใจ ทำให้คนรักเราดีนักแล นี่แหละครับ สำหรับเรื่องเวทมนต์คาถาก็มีมาตั้งแต่โบราณกาล ก็วันนี้ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อน สำหรับวันหน้า ถ้ามีคาถาอะไรดีๆ แล้วก็จะมาอ่านมาเล่าต่อ ขอเพิ่มเติมอีกสักคาถาบทหนึ่ง คาถาพระเป็นคาถา พระคาถามหาอุด คาถามหาอุด ว่าดังนี้ Na bhit na bhat na santaraṃ ko a mo ut mo at na bhit na bhat mo santaraṃ ko a phut ut phut at na bhit na bhat phut santaraṃ ko a thā ut thā at na bhit na bhat thā santaraṃ ko a ya ut ya at na bhit na bhat ya santaraṃ ko a. พระคาถาบทนี้ ถ้าจะให้เป็นมหาอุด ปืนยิงไม่ออก ท่านเอากระดาษมาเขียนเป็นตาไก่ เวลาเขียนให้ภาวนาไปด้วย คะเนพอจบเป็นวงกลม ก็ให้จบพระคาถาพอดี หรือจะลงเป็นตะกรุดก็ได้ ปืนยิงไม่ออกแล คนโบราณเล่าไว้ครับ หากถูกใจอย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็มาเล่าเรื่องเวทมนต์คาถาสู่กันฟัง หากผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ หากถูกใจก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ